ใหญ่ครับคู่นี้
ครับ โอ้ชก รุ่นนี้เนี่ยเราเห็นกันตั้งแต่รุ่นๆประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะ ตอนนี้นี่โอ้โหระดับที่นะ
มงคลทองเก่งเล็กพยัคฆ์สำโรงเก่งใหญ่
ไปยกไปยก
มาดูครับ
ขนาดไปยกยังละเมอเลยกรรมการ น้ำเงินมือน้ำเงิน ไปยกไปยก ไปยกไปยก
นักชกจากบ้านนาเราครับปัจจุบันก็ไปอยู่บุญทริกกับคุณพ่อครับ ลูกชายเสียเซียน
ยกที่หนึ่งครับ มงคลทอง พยัคฆ์สำโรง อย่ากระพริบตาครับพี่น้อง ดูดีๆ
คู่นี้ตอน เจอกันตอนแรกบอกว่าจะไม่ชกนะครับ
อ่า
ดูไปดูมาก็รายการของคุณพ่อครับก็เลยต่อยให้หน่อย
เออไม่เป็นไรหรอกชกกันหน่อย
เออ
มงคลทองพยัคฆ์สำโรง
ครับมวยห้ายกก็อย่างนี้นะครับยกแรกๆก็อาจจะ เล่น ลาก เริ่มเห็นแผนทางว่างั้นเถอะ
ยกที่หนึ่งครับ มงคลทองพยัคฆ์สำโรง
ในค่ายนี้มีพยัคฆ์สำโรงสิงห์สำโรงนะครับคู่แฝดครับ
อ่า วันนี้นะกำลัง อัดวิดีโอไลฟ์สดอยู่นี่
แฝด แฝดมหาภัย
เออ
เขาทรายเขาคอครับ
มาหน้ามาหน้า มาหน้ารอยเดียว
วันนี้ขอบคุณพี่น้องแฟนๆหมัดมวยท่านผู้เกียรติของเราด้วยค่ะ กดอุดหนาตามเป็นอย่างยิ่งตลอดคนรักดีที่นี่ ศึกรวมพลคนรักดี โดยเสียต้นสรศักดิ์เจ๊ไก่ ขอบคุณทุกท่านด้วย น้องแบมมาห้าพันค่ะ แบมบี้มาห้าพัน แบมบี้มาห้าพัน น้ำเตยน้ำเตยรีบเก็บมา แต่คู่ต่อไปนี่ลงตัวที่แปดพัน เย็นเย็นสิทธิ์น้องแสงเจอกับเพชรน้ำงามสิทธิ์น้องกี้ แปดพั หลังจากนั้นแสงเพชรสอมีอุดม เจอกับหยกมรกตเจนุ้ย ยาเย็น ไปกับ หกพันนะอาจารย์เนาะ เออหกพัน แล้วก็จะต่อที่หลามเตยกับดัมมี่ ดัมมี่มาวางไว้ห้าพันหลามเตยติดต่อ ทีเคจันฉาย ทีเคจันฉายกับเพชรออนอุมาด้วยนะนี่คือคู่มวยที่เหลือนะ
ครับผมอาจารย์อุทิศเอาไว้ทำรอบใหม่ให้นะ วันนี้ก็ขอให้โชคหมานทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยทุกคน แล้วก็ เจอกันใหม่ ทุกทุกค่ายนะนักมวยทุกคนขอให้
ยกสองครับ มงคลทองเอกอุบล แดงพยัคฆ์สำโรงสุกโลเมืองล่า
เอาละครับเกมยกนี้มาดูกันต่อครับยกที่สองครับ เอาละครับพยัคฆ์สำโรงครับนี่วันนี้ได้ทุกอย่างครับได้ใหญ่ได้ลอยครับ ได้โตกว่าครับ ภาษามวยเขาบอกว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าจริงหรือเปล่าวันนี้
ต้องดูต้องชมต้องตาม
มงคลทองแกก็ไม่ธรรมดานะครับรายนี้ แชมป์ชมรมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลนี่สองเส้นเลยทีเดียว
เออแล้วก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเช่นกัน
อ่ามาครับ
จะไม่กลัวอะไร
ดูครับ ทางด้านพยัคฆ์สำโรงครับจะเป็นพยัคฆ์ตัวเดิมหรือเปล่าวันนี้
เออ ถือว่าเป็นนาทีที่เราได้ดูได้ชม
ลูกหลานพี่น้องจากบ้านอาเราครับตำบลเขาน้อย ปัจจุบันก็ไปอยู่กับคุณพ่อที่บุญทริกโนน
เออ แล้วก็น้องแชมป์สจรุวังของเรานะคะก็ ดูแล
คุณแชมป์นี่ก็ทำมวย เวทีค่ายมวยภูทรแต่ว่าไปโด่งดังที่นครบาลแล้วครับ
มีลูกหลานอุบลของเราหลายๆคนนะ ไปฟิตซ้อมในสังกัดของน้องแชมป์อยู่นะ
โดยเฉพาะโซนของผู้ใหญ่เตี้ยนี่ส่งประจำเลย
เออทีม
ไปหาคุณแชมป์
ทีมงานคนฮักแพงทีมงานเดียวกัน ยกสองครับ
ไปสุดรอเพชรแสนแสบนะ เพชรมณีครับส่งไปให้อาจารย์แชมป์ทั้งนั้นครับ เท ตัวเล็กเทตัวใหญ่ครับ ออกอาวุธครับ พี่น้องนักลงทุนนี่รอเล่นรอลุ้นอยู่ครับ
เออ
อัดของเต็มที่ หลงเลยเลยครับหลง หลงทางเสียเวลาครับ ไปเรื่อยๆ มงคลทอง
โอ้ ยโอ้ย
อ้าว เริ่มมีสะดุ้งหรือเปล่า
ยกสองยกสอง
มีสะดุ้งหรือเปล่ามงคลทอง อ้าว เป็นยังไงเป็นยังไง
โอ้
โอ้ไม่ไหวแล้ว
พอแล้วล่ะนะคะ ขอโทษขออภัยกันครับ ให้กำลังใจครับทางด้านมงคลทองเรา จบไปในยกสองครับพยัคฆ์สำโรงเสร็จในยกอ้นงครับ
โอ ยางแตกยกสองครับมงคลทอง
เหมือนกับต่างศึกต่างสายเจอกันนะตัวนี้ เพชรยินดีกับเกียรติเพชร
ชกเพื่อไม่ให้เสียรายการคุณพ่อครับ
ใช่ค่ะเขาก็ชื่นชมน้ำใจนะ แสงเพชร มาเพิ่มหนึ่งพัน ยกมรกต สนใจไหมอ่า ออนอุมามาพันเจ็ด ออนอุมามาพันเจ็ด ผู้ต่อสู้เก็บมา
อ่ะเหลือสี่คู่ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ามาดูคู่แปดพัน คู่แปดพันนี้ก็คือ
เย็นเย็นเพชรน้ำงาม
เย็นเย็น เพชรน้ำงาม
อ้าว ท่านกำนันสุวิทย์พินโยโชว์อีกคู่หนึ่ง วันที่หกมกราคม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ้าวไทยกับไทยเขียนซื้อไว้ใน